อ่าสวัสดีครับ มาเปลี่ยนชื่อกลุ่มนะครับ ตอนแรกก็มาตรงนี้ แล้วก็มาคลิกที่กลุ่มนะครับหรือว่าตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็เราก็อยากเข้ามาเปลี่ยนชื่อกลุ่มที่เราอยากเปลี่ยนชื่อได้นะครับนี่ซื้อขายสินค้า ราคาถูกเชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มาถึงตรงนี้บางคนก็อาจจะงงๆก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ มาตรงรูปฟันเฟือง Group Setting นะครับปุ๊บแถวแรกก็จะมี Name and Description นะครับ เปลี่ยนชื่อแล้วก็คำอธิบายรายละเอียดของเพจนะครับ ก็มาเปลี่ยน อันนี้เมื่อกี้ผมเปลี่ยนชื่อไปแล้วรอบนึง แต่ว่าลืมอัดเดี๋ยวเขียน description เพิ่มเติมดีกว่านะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็กด save นะครับ ทีนี้ ชื่อตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราต้องการแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มาแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ